คนผิดเป็นหยังคือบ่ออกมาขอโทษ บ่เห็นออกมาเคลื่อนไหวอิหยังเลย ปล่อยให้แต่แม่ติ๋มนะคะ ออกมาโพสต์ขอโทษอยู่ฝ่ายเดียวพี่น้องคะ เกิดประเด็นนะคะ ประเด็นดราม่ากระแสร้อนแรงสนั่นโซเชียลเลย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ เข้าไปถล่มโพสต์นะคะ ของแม่ติ๋มกุสุมาอย่างหนักเลย บอกว่าแม่ติ๋มออกมาขอโทษแบบนี้ แล้วคนที่ทำผิดนะทำไมลอยนวลอยู่เลย ไม่เห็นออกมาเคลื่อนไหวอะไร ไม่มาขอโทษอะไรเลย เออ พี่น้องคะ สำหรับประเด็นมื้อนี้ก็เกิดประเด็นนะคะ ร้อนแรงอย่างที่ว่าเนาะ แม่ติ๋มได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวนะคะ ขอโทษทางด้านทีมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่ะ สำหรับผู้ใดยังบ่ได้ทราบข่าวนี้เนาะ แม่ติ๋มนะคะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวเอาไว้จังซี่ แม่ติ๋มขอโทษสิ่งที่น้องปุ้ยโพสต์สองวันที่ผ่านมา ขอโทษเสี่ยนนท์ ขอโทษบอสโจ ขอโทษซอนุช ขอโทษเฮียหน่อย ขอโทษซอบี ยอมรับทุกอย่างด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ผิดก็ว่ากันไปตามผิด แม่ติ๋มบ่ได้นิ่งดูดาย ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคน ขอโทษตอนนี้น้องปุ้ยก็สำนึกผิด ถ้าเจอหน้าเสี่ยนนท์ บอสโจ ซอนุช เฮียหน่อย ซอบี จะขอโทษยกมือไหว้อีกครั้ง ด้วยความจริงใจ ขอโทษแอดมินทุกคน ขอโทษบ้านฮักทุกๆหลัง ขอโทษจริงๆ อืม พี่น้องคะ สำหรับแม่ติ๋มกุสุมาเราก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษนะคะ ทีมผู้บริหารนั้นก็เกิดจากนะคะ คุณน้องปุ้ย น้องปุ้ยเนี่ยก็เป็นคนสนิทของทางด้านแม่ติ๋มกุสุมา ซึ่งน้องปุ้ยนี่พี่น้อง เพิ่นไปโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงท่านหนึ่ง เหมือนกับว่าน้องปุ้ยเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปโพสต์ แต่ไม่รู้ว่าน้องปุ้ยเนี่ยเพิ่นจะโพสต์อีหยังนะ ตั้งแต่โพสต์แรกเพิ่นน่ะ เพิ่นสิโพสต์อีหยังก็บ่แน่ใจคือกัน เพิ่นพยายามจะเข้าไปโพสต์แต่เพิ่นบ่ได้รับการอนุมัติจากแอดมิน ซึ่งขอขยายแอดมินด้วยนะคะ แอดมินเนี่ย บอสโจนะคะ เคยบอกว่า เอ่อ แอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เป็นบ้านฮักของศิลปินแต่ละคนเนี่ย ส่วนมากแล้วแอดมินที่ดูแลจะเป็นทีมผู้บริหาร จะมีบอสโจนะคะ เอ่อ เสี่ยนนท์ ซอนุช ซอบี อ่า คุณติ๊กกี้ แล้วก็มีใครอีกล่ะ เอ่อ ทางด้านนะคะ เอ่อผจก.มาเดียวอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นผู้ดูแลทางด้านบ้านฮักแต่ละหลังใครจะเข้ามาโพสต์อะไรเนี่ย เพิ่นจะตรวจสอบซะก่อน ทางด้านแอดมินทุกๆคนนะคะ ที่เป็นทีมผู้บริหารเนี่ย เพิ่นจะตรวจสอบโพสต์ทุกโพสต์ แชร์ทุกแชร์ที่เข้ามาแชร์เข้ามาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮัก เพราะว่าเพิ่นเป็นการป้องกันนะคะ โพสต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับศิลปิน โพสต์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง โพสต์ที่ทำให้นะคะ ศิลปินเสื่อมเสีย ทำให้ค่าย ทำให้วงเสื่อมเสียเนี่ย เพิ่นกะบ่อนุมัติประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ น้องปุ้ยเนี่ยเพิ่นกะไปโพสต์เอาไว้อีกครั้ง ซึ่งโพสต์เนี่ยยังไม่ถูกอนุมัติ แต่มันจะเป็นข้อความประมาณแบบประมาณเนี้ยค่ะ เลือนลางประมาณนี้พี่น้องขา ทีนี้มีคนแคปทัน เพิ่นบอกว่าแอดมินบ้านนี้เป็นไงนะ ชิบหาย เออ พอเรื่องดราม่าอ่ะอนุมัติไวจัง พอเรื่องเป็นประโยชน์ชอบดองไว้จัง หัวดอ ก็ใช้คำพูดค่อนข้างแรงมากนะคะ คนที่แคปไว้ทันเนี่ยเพิ่นก็แชร์พี่น้องคะ แชร์เข้าไปในกลุ่มบ้านนั้นบ้านนี้แชร์ให้ทางด้านนะคะแอดมินคนนั้นคนนี้ซึ่งเกิดการแชร์แบบคืออย่างที่ว่าค่ะโลกโซเชียลมันไปไวเนาะพี่น้องคะแชร์ไปอย่างหนักเลยก็อาจจะถึงทีมผู้บริหารหรือว่าเข้าหูทางด้านนะคะแม่ติ๋มกุสุมาเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแทนน้องปุ้ยคนนี้ เออ ซึ่งอย่างที่ว่าค่ะน้องปุ้ยเนี่ยเป็นคนสนิทของแม่ติ๋มกุสุมา เพิ่นก็เลยต้องออกมาเคลื่อนไหวขอโทษ ซึ่งน้องปุ้ยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องค่ะสาวไอบ่รู้เด้อว่าน้องปุ้ยเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินอ่าที่อยู่ในกลุ่มบ้านฮักของศิลปินแต่ละคนเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นทีมผู้บริหารทั้งหมด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องปุ้ยเนี่ยรู้ไหมถึงได้โพสต์แบบนี้ ทีนี้อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวขอโทษแทนน้องปุ้ย แต่เหมือนกับว่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำพี่น้องค่ะทางด้านสาวน้อยเนี่ยเพิ่นก็รู้สึกว่าแม่ติ๋มเนี่ยมาออกหน้ารับแทน แต่ว่าคนที่สร้างปัญหาคนที่ก่อปัญหาเนี่ยเป็นหยังคือบ่ออกมาขอโทษ เออยังไม่เห็นคุณออกมาเคลื่อนไหวอะไร เพิ่นบอกว่าคนทำผิดเนี่ยควรออกมาขอโทษเอง แม่สิมารับผิดแทน บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการอายุเท่าไหร่แล้ว ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อจากคอมเมนต์นี้นะคะ บวกหนึ่งครับ คืออะไรรู้เท่าไม่ถึงการ คนด่าไม่ขอโทษ คนขอโทษไม่ได้ด่า รักเขา อืม อย่าใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเลยแม่ ทางที่ดีให้คนที่นะคะทำมาขอโทษจะดีกว่า บวกหนึ่งครับ อืม ใช่ค่ะ ไม่อยากพูดเยอะ อายุก็เยอะ ไม่ใช่เด็กๆแล้ว ถ้าจะให้ดีต้องให้คนที่โพสต์ออกมาขอโทษเองจะดี มากเลยแม่ติ๋ม ผิดยอมรับผิดให้กำลังใจเสมอครับ หลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจทางด้านแม่ติ๋ม แต่หลายๆคนโดยส่วนมากค่ะ คอมเมนต์จะไปในทิศทางเดียวกันว่าทำไมคนที่ทำผิดเนี่ยไม่ออกมาขอโทษ ซึ่งแม่ติ๋มเองไม่ได้เป็นคนโพสต์ แต่ทำไมต้องมารับผิดแทนเขาด้วย เนี่ยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเห็นด้วยครับ มันกระทบถึงถึงคนรอบข้าง นี่อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะสำหรับผู้ใช้ Facebook รายนี้เพิ่นบอกว่าให้คนผิดมาขอโทษดีกว่าไหมครับ ไม่ใช่มาออกรับแทนแบบนี้ ให้กำลังใจแม่ติ๋มค่ะ ผมอยากให้คนโพสต์ออกมาขอโทษเอง เขาเป็นคนทำเองต้องรับผิดชอบ ถึงจะถูกครับแม่ติ๋ม เป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินแม่ติ๋ม เป็นกำลังใจให้ทีมผู้บริหาร แล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดมินทีมบ้านฮัก ดีแล้วจ้า การขอโทษเป็นสิ่งที่ดี ยังจะสู้ไปด้วยกันอีกนาน เอฟ ซี วงหนึ่ง เอฟ ซี วงสอง สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ แม่คนเราผิดพลาดกันได้ กำลังใจนะแม่ติ๋ม เป็นกำลังใจสู้ๆครับ อืม โอ้ย เป็นกำลังใจค่ะแม่ กำลังใจเด้อจ้ะแม่ติ๋ม กำลังใจแม่ติ๋มเนาะ คือคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากก็จะ อ่า เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือว่าหลายๆคอมเมนต์พี่น้องคะ ก็เข้าไปให้กำลังใจทางด้านแม่ติ๋มกุสุมา สำหรับคุณปุ้ยอย่างที่ว่าค่ะ เพิ่นเป็นคนสนิทของแม่ติ๋ม แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าคุณปุ้ยเนี่ย เพิ่นบ่ฮู้บ่ว่า อ่า ทางด้านแอดมินนะคะ บ้านฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆหลังเนี่ย โดยส่วนมากแล้ว ทีมผู้บริหารเนี่ยจะเป็นแอดมินทั้งหมด เพิ่นโพสต์เอาไว้แบบนี้ แน่นอนว่าแอดมินนะคะ ทีมผู้บริหารต้องเห็นโพสต์นี้แล้วล่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นคิดจั่งใดหรือยังไง เพิ่นก็บ่ได้ออกมาเคลื่อนไหวสำหรับประเด็นนี้แล้วก็โพสต์นี้ อืม ก็ต้องติดตามกันต่อไปพี่น้องคะ และตอนนี้พี่น้องคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทย งานเพิ่นเนี่ยจนล้นมือจนรับบ่ไหวได้สร้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้นมา ในเมื่อมีสาวน้อยหนึ่งมีสาวน้อยสอง บุคลากรก็ต้องหลายขึ้น ศิลปินหลายขึ้น ก็เป็นงานยากให้กับทีมผู้บริหารที่ต้องดูแลสอดส่องให้ทั่วถึง เพิ่นก็ต้องเข้ามาดูแล ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักต่างๆเนี่ยล่ะค่ะ เพิ่นก็ต้องเข้ามาสอดส่อง มาดูแลเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในตัวศิลปิน แล้วก็ทีมงานผู้บริหาร แล้วก็วงของ แล้วก็วง แล้วก็ค่ายนำพี่น้องค่ะ อ่ะ พี่น้องคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมผู้บริหาร ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ศิลปินทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ อ่า สู้ไปด้วยกัน เรามั่นใจว่าศิลปินทุกคนเนี่ยรักแล้วก็สามัคคีกันดี อืม เพิ่นบ่มีหยังต่อกันค่ะ เพิ่นรักและพร้อมจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เห็นหลายต่อหลายครั้งค่ะ บ้านฮักหรือว่าตัวศิลปินเองเพิ่นก็จะมาแชร์ผลงาน แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ให้น้องคนนั้น ให้พี่คนนี้ ซึ่งเป็นภาพแล้วก็โมเมนต์ที่น่ารักมากๆสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยหนึ่งหรือสาวน้อยสอง รักกันดีค่ะพี่น้องคะ อ่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ